นะครับว่าคุณไม่สามารถให้กำลังใจกับตัวเองได้นะครับ ผมไม่ทราบว่าพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้จะมีอารมณ์ร่วมอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่หรอกฉันถึงเวลาฉันแข็งแกร่งนะฮะหัวใจเสริมใจเหล็กนะครับเพราะไม่เกิดกับตัวเองคงไม่รู้นะครับสิ่งที่โรเบิร์ตพูดถึงว่าพอเขาได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาถึงรู้ว่าเส้นทางที่จะไปสู่ B เนี่ยนะครับไปสู่การเป็น B เนี่ยมันมีอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเร็วกว่าลงทุนน้อยกว่าแล้วก็เสี่ยงน้อยกว่านะครับนั่นก็คือการทำธุรกิจเครือข่าย
ครับ
นะครับแล้วก็จากวันนั้นเขาก็เริ่มตั้งหน้าตั้งตาศึกษาใครชวนให้ไปฟังเขาก็ไปฟัง
ครับ
นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพวกเราที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านก็คือพวกเราไม่เข้าใจแต่พอมีคนมาชวนเราปฏิเสธนะครับคำพูดที่เราปฏิเสธเราบอกว่ารู้แล้ว นะครับรู้แล้วจริงๆถ้าจะให้ถามในรู้เนี่ยอธิบายให้ฟังเนี่ยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมเชื่อว่าคงอธิบายไม่ได้
ครับ
นะครับหรืออธิบายผิดนะครับนะครับ
หรือไม่ก็ ไม่มีเวลาอีกคำตอบหนึ่ง
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราว่า เรา สามารถที่จะได้ความรู้นะครับได้ปัญญาได้ความรู้จากการไปนั่งฟัง การที่เราจะไปนั่งฟังธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายไม่ว่าธุรกิจไหนก็ตามแต่นะครับผมเชื่อว่าฟังเนี่ยฟรีไม่เสียตังค์นะครับแล้วเราก็กลับมาคิดนะครับอยากจะบอกพวกเราฝากตรงนี้นิดนึงก่อนที่เราจะข้ามไปประเด็นอื่นก็คือว่าอย่าปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่รู้นะครับคุณอาจจะปฏิเสธสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณแสวงหามาทั้งชีวิตก็ได้นะครับดังนั้นก็ลองไปฟังดูนะครับแล้วโรเบิร์ตก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
หลังจากที่เขาเปิดใจเขาก็ลองไปฟังดูใครชวนเขาไปฟังใครชวนเขาไปฟังแล้วเขาก็สมัครเป็นสมาชิกของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายบางธุรกิจด้วยซ้ำเพราะว่าต้องการซื้อสินค้าแน่นอนแล้วครับสินค้าคงต้องเป็นสินค้าที่เราต้องการนะเราเห็นว่าสินค้าดีสินค้าประหยัดเราก็ซื้อโรเบิร์ตก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็สมัครเข้าไปในธุรกิจบางธุรกิจเหมือนกันเพื่อเป็นสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าแล้วก็เข้าไปฟังการบรรยายทางธุรกิจเพื่อจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรแล้วมันคืออะไร ยิ่งศึกษามากขึ้นยิ่งเข้าใจมากขึ้นเขายิ่งเสียดายโอกาสที่ผ่านไปในชีวิตเขานะครับเขาจึงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะบอกกับทุกๆคนว่านี่เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะทำได้ถ้าคุณไม่มีตังค์
ครับ
นะครับ
นะครับคิโยสกิบอกว่าเวลาผ่านไปประมาณเกือบยี่สิบปีเขาเลยเปิดใจเพื่อศึกษาเรื่องนี้เนี่ยนะครับเหตุผลของเขานะครับมีอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อนะฮะที่ที่คุณพิบูลจะจะกรุณาขยายข้อไหนก็ได้นะครับเขาบอกว่าอย่างที่หนึ่งเนี่ยเพราะเขาไม่มันไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายอะไรในการทำธุรกิจนี้นะเขาชักเริ่มสนใจแล้วอย่างที่สองเนี่ยช่วยคนอื่นก็ได้แล้วตัวเองก็ได้ด้วย
ครับ ครับผม
เป็นวินวินอย่างที่สามเขาบอกว่าในธุรกิจนี้ไม่มีใครกล้าแสดงตัวว่ารู้ไปซะทุกอย่างในธุรกิจนี้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันนะเป็นเป็นสิ่งที่ที่เป็นโอกาสแรกเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณวิบูลย์ขยายนะครับแล้วอย่างที่สี่เนี่ยเขาบอกบอกว่าถ้าหากว่าคนวงนอกมองอย่างผิวเผินจะเห็นว่าคนที่ฝันเฟื่อง
ครับ
คนที่ก้าวร้าวคนที่ล้มเหลวคนที่ร้อนเงินนะครับมารวมตัวกันอยู่ในธุรกิจนี้ทำให้คุณขยาดว่านี่คือที่ชุมนุมของเสือสิงห์กระทิงแรดหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อคุณเดินเข้าไปปั๊บไปสัมผัสจริงๆคุณจะได้เห็นคนที่ฉลาดคนที่มีจริยธรรม คนที่มีความเป็นมืออาชีพเป็น professional เนี่ยนะครับอยู่ในธุรกิจนี้เช่นกันเขาก็เลยบอกว่าด้วย สามสี่ เหตุผลเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเขาปิดปิดตัวเองไม่รับธุรกิจนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้วเพราะมันมันฟังดูน่าสนใจหมดเลย
ครับ
ก็เลยจะถามคุณพิบูลในสิ่งแรกที่เขาเป็นบอกว่าเป็นโอกาสแรก
ครับ
นะครับที่เขาได้พบในตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นโอกาสของการเรียนรู้
ครับ
นะครับคิโยสกิ ให้คำจำกัดความว่าไงครับว่าหรือว่าอธิบายยังไง
ครับตอนนี้เรา เรากำลังเข้ามาใน
ครับ
แปดข้อแล้วนะครับสำหรับสำหรับท่านที่ที่ไม่ได้อ่านหนังสือก็คือ
ในแปดข้อครับ ครับ เพราะว่าเวลาเหลืออีกยี่สิบนาที
ฮะ นะครับผมใช้เวลาไปมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเวลาเยอะผมก็เลยคุยมาก
ครับ นะ ครับไม่เยอะหรอกครับฮะ
นะครับ เอ่อตอนนี้เรากำลังเข้ามาในหนังสือที่พูดถึงโอกาสแปดประการที่คุณโรเบิร์ตได้ได้พูดคุยแล้วก็ได้เห็นนะครับและโอกาสข้อที่หนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือพูดถึงว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้เข้าไปเรียนรู้ธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ผมหาคำตั้งนานที่จะใช้นะครับว่าจะใช้คำยังไงในที่สุดก็ต้องใช้ภาษาดื้อๆไปอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เรียนรู้ธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หมายความว่าธุรกิจอื่นมันเรียนรู้แล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้อย่างนั้นหรือยังไงนะครับนั่นก็เป็นคำถามที่ผมถามตัวเองแล้วก็พยายามที่จะอ่าน
ครับ
โรเบิร์ตก็พูดว่า ส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าเราไปเรียนหนังสือในโรงเรียนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเรียนรู้ทางด้านสติปัญญา